สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วครับผมเบิร์ดฟิชจังครับผม ก็ตอนนี้เราก็มาอยู่หมายคลองตาเพิ่มนะท่านผู้ชม หรือคลองรัดนาเกลือนะชื่อเดิมคลองรัดนาเกลือนะท่านผู้ชม ก็เป็นแถวบ้านของฟิชจังเองนะครับแถวบ้านแม่นะ ก็ไม่ได้ลงน้ำแล้วนะครับเพราะว่าน้ำมันมันมันจะเพิ่งลงกลางวัน
ไง
ประสบการณ์โอ้โห
โอ้โหแม่นเกิน
แม่นเกิน
<laughs>
โคตรแม่นเลย
แม่นมาก
ที่หวังเยอะแยะไม่หวานนะ
เข้ามาอีกเข้ามาอีก
นะนิดเดียวออกออกออกลงมาก็ได้ละ
อุ้ยขาดเลยอ้วน
ขายไม่เป็นไร ไปจะติดว่าไอ้เหี้ยถามหน่อย
<laughs>
เฮ้ยมีปลา มีปลา
กระบอกเปล่า
เออ อยากได้ปลากระบอกอยู่แล้วดูตัวครับโอ้โหน้องนั่งหวานเมื่อกี้ มีปลาหรือเปล่า
โอ้โห
อุ้ยปลากระบอกตัวสวย โอ้โห
ใช้สวยนะ
นี่ท่านผู้ชม
อืม
สองแต้มมาแล้วครับฉากแรกเรา ปลากระบอกสองตัว
<laughs>
เต็มแม็ก
เต็มแม็กขนาดนี้ไม่มีตัวได้ไงอ่ะ
อืม น่าเด มันต้องมีบ้างเหรอวะนะ
อุ้ยโดดออกด้วยอ่ะ
เฮ้ยกุ้ง กุ้งตัวใหญ่
ไหนดูใส่สิ
กุ้งตัวสวยเลยท่านผู้ชม
ไหน
นี่กุ้งตัวสวย
มาแล้วข้าวเกรียบ
เราเกลียบกุ้ง หวานเต็มขนาดนี้ดูดิ นะ
จะไม่มีเลยเหรอ
อุ้ยมีสิครับอุ้ย
วู
อุ้ย
้ แกะเหนื่อยอ่ะ
ปลากระจกกับปลากระบอกครับท่านผู้ชม ไม่เป็นไรนี่แกะได้อยู่ เฮ้ยปลากระบอกตัวใหญ่นี่ตัวนึง
ไหนดูซิ
สายใหญ่ดูดิ ดูใกล้ ปลาบอก เต็มกรับ
บานสุดอ่ะ
หกศอกนะเต็มช่องเลย
เออ หวานอย่างดีอ่ะ แต่ไม่ค่อยติดเลยอ่ะ
มืออาชีพจะไม่ค่อยได้ปลาเฮ้ยกุ้งมาแล้วน่ะ
เออ กุ้งโดดเข้ามาแล้ว
อุ้ยหลายตัวหลายตัว
ว้าว
อือหืออุ้ยหลายตัวหลายตัว
หลายตัว กุ้งมา
มาบอกไป
อุ๊ยหนึ่ง
มาบอกไม่เป็นไรกุ้งไปก่อน
กุ้งไว้ก่อน อุ๊ยนี่ไซส์ไซส์ใหญ่อยู่นะ
ไอ้สวยไอ้สวย
เออ
แหลมเลยครั้งนี้ อุ้ยติดแล้วแหละ
กระบอกเหรอ
อืม
โอ้โอ มาแล้ว
เฮ้ยกุ้ง กุ้งใหญ่
เหรอ
อืม
ว้า ไหนอ่ะ
นี่ไงอยู่บนหัวนี่
อู้
ตัวใหญ่
ได้อยู่
เฮ้ยได้ได้เมนูเราแล้ว นี่ที่เรามาหานี่มาหากุ้งเนี่ยนะท่านผู้ชม
ก็ได้หนึ่งจานนะนะ
นี่ นี่มาลงตอนบ่ายโมงแล้ว
เออ หนึ่ง อ่ะเอามานี่แล้ว สองตัวค่ะ
โอ้โหไซส์สวย
ว้าว ที่เหลือทิ้งไป
นะ โอ้โห เต็มแม็กทุกดอก
เออ ได้หรือเปล่าไม่รู้ใช่ไหม ไม่กระโดดเข้าเลยเหรอ อุ้ยโดด
นี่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 สู้แห่สู้แห่
เฮ้ย มันโดดเข้าเลยอ่ะ
โดดสู้แห่นะครับ
โอ้เยอะเยอะเยอะรอบนี้หลายตัว
หลายตัวครับ
รอบนี้หลายตัวเลย สอง สาม สี่ ห้า หก อ้าว
ไม่ไปแล้วโห
โอ้ยโถเอ้ย
ตัวใหญ่ด้วย หกศอกสองเส้นมาดู
โอ้โห
โอ้โหมันหวานเต็มคลองเลยอ่ะ ท่านผู้ชมหกศอกสองเซน นะหากุ้งโดยเฉพาะนะ
อืม
หกศอกสองเซนหนึ่งเซน แล้วก็สามเซนติดกุ้งนะครับนี่ดู รอดแผลแล้วรอยขาด
<laughs> ก็มีบ้าง
เฮ้ยเฮ้ย ข้างบนน่าจะเยอะ
ว้าว
อุ้ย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 
อุ้ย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 
อุ้ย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  อุ้ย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 หลายตัว หลายตัวจ้า
เขย่าเลย
เอาสองคนผัวเมียครับ หากินง่ายๆ อุ้ยสองตัวสามตัวโอ้โหสี่ตัว
หนึ่ง สอง สาม สามตัวเอง
นี่ตัวหนึ่ง
ไหนวะ
นี่กูกระป๋อง
อ๋อกระเป๋าเหรอ
กระป๋องก็เอา
เอาหมดอะ
นี่ปลากระบอกก็เอานะปลากระบอกเอาหมดนะ เอาเอาไปครับปลาข้างบ้าน โก้ชุด เต็ม เต็มคลอง อุ้ยมาแล้วไม่รู้ปลาอะไรกุ้งแน่เลยกุ้งตัวเล็ก
กระโดดออกใช่ไหม
ติดอยู่ในแหแหละ เฮ้ยอะไรวะ
กระโดดออกแล้ว
อุ้ยเฮ้ยตัวใหญ่
อุ้ย
โอ้ยโอ้ยตัวเบลอเลยท่านผู้ชมโอ้ย้
อุ ย
ดูดิโอ้
อุ้ยไซส์อันนี้ไซส์ใหญ่จริง
ไซส์ใหญ่เลยไซส์ใหญ่
อย่าให้หลุดมือนะ
อย่าให้หลุดมือ
ค่อยๆเขย่านะ
โอ้ไซส์ที่แกกินนี่
เออดิ
เฮ้ยเอา
เอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หนึ่งสองสาม
เออ หูใหญ่มากอะใส่
เจ็บกว่ามือยุ้ยอีกอ่ะ
ใส่ใส่ขวดเลยตัวใส่ขวดเลยเรารุด หวานในฟอง
อื้อหือ อร่อยเลย
ฟองน้ำไหล ติดต่อแล้วมั้งเอีย
จะเจอปลาตัวน้อยๆดิ
โอ้
อือหือ
โอ้โห ไม่มีอะไรเลยคือต่อไผ่
เหมือนเอาแหไปซักอ่ะ อู้ เอาอีกแล้ว
มันจะหนีไปไหนได้วะอย่างเงี้ย <laughs> ถ้ามีตัวนะท่านผู้ชมโดนแน่นอน มันขึ้นมาเลยเหรออุ้ยขึ้นมาแล้ว
กระโดดมาแล้ว
นี่
อุ้ยตัวใหญ่ด้วย
อุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่
ไม่ธรรมดาเว้ย
เอ้ย เอ้ยเอ้ยไปมีปลากระบอกตัวใหญ่ด้วยอุ้ย
อุ้ยหูปลากระบอกใหญ่ด้วย ใหญ่จริง
อุ้ยสนุกจังเลย เอาปลาก่อน
อุ้ยเราไม่จับปลากระบอก
ไอ้ยเท่าของเรานะ
ไม่ของแกเล็กกว่าเยอะเลย
เฮียเลยกู
<laughs>
ไม่แข็งด้วยดิ
เออ โชว์หน่อย
โอ้โห เล็กกว่าผมหน่อยหนึ่ง ไม่ใช่แหละ
สี่โหแค่นี้ก็โอเคแล้ว
อุ้ยทีละสี่ตัวก็โอเคนะมันไม่เล็กนะเนี่ยปลาเก็บไป
อืม เก็บ
โอ้โห
อืม เออเอาดิโห
เข้าช่องพอดีเข้าช่องพอดี
ย
ก่อนลอดช่องนะท่านผู้ชม อุ้ย
อุ้ย
ออกไปแล้วอีกฮะ
ไม่เข้ามาเลยเหรอ ไม่เข้ามาเลยเหรอ
มีอยู่ตัวนึงตัวใหญ่นี่
เหรอหกศอกสองเซนมันดีนี่อย่างนี้นี่เอง
เก็บกุ้งดีมากครับ
เออ สอง ต้ม
มันอยู่กลาง
ซึมซึมซึม
ๆอุ้ยไปดูแล้ว อุ้ย
เข้าไหม
ไปแล้ว
หนีหมดแล้วเหรอ ว้า
นี่โอ้โห ตัวใหญ่
มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ไอตัวที่แกใส่ขวดใหญ่
เออ
สูตรฟิชจังมีสอนนะครับหว่านไม่เป็นก็หว่านแบบฟิชจังได้ฟิชจังสอนเองเลยกับมือ ถึงพื้นแล้วท่านผู้ชม น้ำไม่ไม่ลึกนะครับที่ที่มีกุ้งเนี่ยน้ำจะไม่ค่อยลึก เฮ้ยมาแล้วนี่ไงเห็นไหมเห็นไหม
ขึ้นบนหัวจอมเลยอ่ะ
นี่
ตัวใหญ่เลยอ่ะ
โอ้โห ตัวเบ้อเร่อเลย นี่
ใหญ่จริง ไซส์นี้โลละเท่าไหร่นะ
ได้สามร้อยยี่สิบ
ไปเทียบ
อุ้ย อุ้ย
อ้าวอ้าว
ระวัง อุ้ย ใส่ขวด
อ้าว
ใส่ขวดเป็นใส่ขวด ใหญ่เกินใส่ขวด
เอ้ยวันนี้ฉันจะกินเธอ
วันนี้เขาจะกินเยอะ
อือ
งานนี้มีผอมพี่จังมีผอม
<laughs> โอ้โหกระตุกเก่งเหลือเกิน
กระตุกหนวดเสือ กระตุกนี่เรียกกุ้งที่นอนพื้นนะครับ ให้ออกมา
อืมหลับเชียวอันเนี้ย
หลับเฮ้ยมีหลับนี่ไงสองตัวนี่
เหรอ เฮ้ยเก็บเหนื่อยเนี่ยอย่างเงี้ย
เก็บเริ่มเก็บเหนื่อยแล้ว
<laughs>
ถ้าหว่านได้เรื่อยๆยังไม่เหนื่อยนะคนหว่านเก็บเหนื่อย
เก็บเหนื่อยครับ
พร้อมแล้ว เต็มกราฟเลยครับท่านผู้ชมดูที่เอ้ยมียังไงยังไงอะไรอะไร
อุ๊ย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 
อุ้ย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 กุ้งหนึ่งตัวมาแล้วตัวใหญ่ ต่อด้วย
<laughs>
อุ้ยกุ้งสองตัวแล้ว
สอง เฮ้ยปลาเปล่า อืม
อุ้ยสองตัว
ใช่เหรอ
ตัวสวยเลยท่านผู้ชม
น่าจะมีอีกนะ สามสามตัว
สามเหรอ อุ้ยสามเหรอ
ใช่แล้ว
สี่ด้วย เฮ้ยไม่ใช่สามแล้ว
อืมอุ้ยไซส์ดีไซส์ดีไซส์กำลังดีเลยว้าวตัวเนี้ย
หลายตัวอยู่ สวยสวยสวย โอ้โห
ธรรมดาที่ไหนอะ
ตัวนี้
สอง สาม
ค่อยๆเขย่าท่านผู้ชมไม่รู้ สี่เหรอ
สี่ตัวค่ะ ว้าว
สี่ตัว
ตัวนี้มันดิ้นดีจริงๆ
โดดขึ้นมาอีกรอบหนึ่งอะ
แปลว่าเนื้ออร่อยแน่เลย
เนื้ออร่อยเนื้อเด้งเนื้อเด้ง
<laughs> โอ้โห แหมพี่จังมันดีจริงๆฮะ
มันดีสมคำล่ำลืออยู่แล้วครับ
อ่า โอ้โหตัวเล็กโดดออกครับ
อุ้ยมาแล้วมาแล้วมา มาแล้วมาแล้ว
อุ้ยตัวใหญ่ด้วย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย
อุ้ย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 
อุ้ย ดูดิดูดิ
โอ้ยได้มาตัวเดียวอะไรวะอุตส่าห์หูย
ตัวเดียว
สอง
เอาสองเหรอนี่ตัวนึง
อ่า กระตุกกระตุกกระตุก
อืมขึ้นมาแล้ว
อุ้ยมาเว้ยมาเว้ยมาเว้ย
อื
โอ้ยอันนี้ไซส์ใหญ่อยู่
อ
สอง กระบอก ให้เราลองหว่านมั่งดิ
ค่อยๆวางก่อนข้างนอกอุ้ย อุ้ย
อุ้ยทะเลเดือด
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยเดือดอ่ะอันนี้เดือดว่ะ
อุ้ยหลายตัว
ว้าวอันนี้ของจริง
ว้าว โอ้ตัวใหญ่ด้วย
เออของจริงว่ะ
ดูดิ ท่านผู้ชม
อู้อันนี้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
โอ้ยหลายตัวเลย
สี่แล้วไอ้
หลายตัว
หุยต้น
มาหมอ มาหมอสี
สาม สี่
ห้า
สี่ตัวแน่นๆ
อ้าวอีกตัว ผลงานวันนี้นะครับอ่าลุยใหม่น้ำก่อยนะครับ วันนี้มาตามล่าข้าวเกรียบครับข้าวเกรียบกุ้ง <laughs> นี่ข้าวเกรียบกุ้งเรามาดู ท่านผู้ชมดูดิ ดูกุ้งเราไซส์สวยๆอ้วนๆเลยเนี่ย เสียดายนะวันนี้ผมผมลงผมลงช้าไปหน่อยนะน้ำมันขึ้นแล้วก็เลยไม่ค่อยไม่ค่อยมีตัวมันมันมีแค่ช่วงน้ำลงอย่างเดียวนะท่านผู้ชม ได้แค่นี้แล้วก็มีปลากระบอกไซส์อ้วนๆเลยนะนี่ดูดิ ไซส์ใหญ่ๆอ้วนๆเลยนะนี่ดู ดูเปรียบเทียบดูโอ้โหนี่ โอ้โห ไซส์ใหญ่แล้วก็กุ้งกุ้งไซส์ใหญ่เดี๋ยวดู นี่กุ้งโอ้โหผลงานของหกศอกสองเซนนะครับรุ่นรุ่นนี้เลยนะเชือกดำโซ่ดำแล้วก็หัวจอมสีดำนะครับแล้วก็จะมีโลโก้ฟิชจังนะครับอยู่ตรงนี้อยู่ตรงข้อมือนะครับผม ของฟิชจังแน่นอนครับมีตัวเป็นโดนครับมั่นใจได้เลยโอ้ตอบโจทย์ดีมากวันนี้โคตรมันเลยถ้าถ้ากุ้งเนี่ยมันจะไปต้องมันต้องน้ำแห้ง ถึงจะมีตัวนะครับ ก็เพิ่งเพิ่งจะได้ลงนะเพราะว่าปกติแล้วน้ำ น้ำมันลงกลางคืนนะท่านผู้ชม เพิ่งมาจะเป็นปีนี้แหละครับเดือนมีนาเนี่ยเพิ่งจะได้ลงนะ โอเคครับเดี๋ยวผมขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สำหรับวันนี้ก็ ไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย
อืม